มือใดเจ้าสีมาดูให้หาบ่บ่บ่เจ็บ มาไปไปเด้อบ่แดง
เหมือน
ดูขี้หายหอดดิ
นอนนะ
แค่นี้ก็ให้
อ๋อ
ให้หาพอเตียง
อ๋อ
หากเจ้าแห้งเด้อบ่จักเบาสิบาความใดสิเปียกใจผ้าสิบา นอนอีไป จะจะจะถ่ายแล้วพอเตียงดูถ่าย ดูกองเทพอ่ะ คือยังทันจะมาดู นี่ไป นี่
โดย
เขียนเก่ง
มีหยังลูกนะอีหลาเฮียนหยังอยู่
เขียนหนังสือดู
วาดคือมาเก่งแท้ลูกไผ
น้องวัวว่าวันนี้ไหม
โดย อ่ะมานี่มาเบิ่งลูกสาวเฮียนหนังสืออยู่ห้องนอน นอนกับนอนกับธรรมดานี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีสวัสดีเด้อเบิดสุขุทุกคน
ดูมันดูมัน
<laughs> เขียนมาถึงเด้อ พาลูกๆเขามานอนห้องแล้วนี่ลมหนาวเย็นแห้งมานี่ลมอู
เขียนหัวใจ
บ่เอาลูก งองัว เดี๋ยวปอกงองัวลูก
เอ๊ะ
น้องเจนนี่ กะรับปุ๋ยแล้วเนี่ยนอนนะพี่น้องเนาะ นี่ที่นอนน้องเจนนี่ <laughs> ที่นอนใหญ่พุ่นก็มีอยู่แต่ว่าเขาบ่ได้ขึ้นไปนอนขี้ข้านขึ้นขี้ข้านลงมันมันสูงมันสองชั้นบ่เนาะก็เลย นอนข้างล่างแค่นี้เวลาเฮาลุก เข้าห้องน้ำบ่แต่ก็เวลาเฮาส่งนมให้ลูกอะ เอาขึ้นเทิงพุ่นย่านแบบนมมันหกหรือว่านุ่มย่านนมมันเหี่ย ย่านน้ำเหี่ยที่ลงที่นอนมันเปียกเนาะ ถ้าบ่จำเป็นถ้าไปเพิ่นก็บ่ได้ขึ้นไปแล้วพี่น้องคือแบบนี้ นอนอยู่รุม
ดูไหมดูไหม
ไหนงองัวเฮานะ
มันเขียนบ่เป็น
จะเอาไปไปเอาปื้มกอไก่มาไป มาเบิ่งแบบมันไปลูกไป สบายดีไปลุงก่อน สบายดีก่อน ไม่ใช่เลยงองัวไม่ใช่แบบนี้เลยอันนี้นี่ลูกทางนี้ ไปไปลูกเอาแบบมันมาเบิ่งไป อ่ะก็ได้แต่ขอไข่เอ้ยยัง
ก็ไก่ก็ไข่ก็กล้วย
อ่ะก็ได้สามตัว งองัว เด็กสองนี่นี่ อ่ะเขียนเขียนใหม่ก็ได้เขียนใหม่ก็ได้
แม่กินแล้วหนุ่มกับตัวสองมันเป็นไหน
อ่ะเขียนดู ของซีโกหกแน่ จักกะที่ชงคิดชูเปียกว่างเลยของเจ้าน้องจินนี่กันเนาะ ยามลมจะกี่ฝุ่นมาแต่ใส่คนไปน้องจะมันเข้ามาหมองใดแนวใดเจใด ว่าขี้ฝุ่น นอนสามคนแม่ลูกเนาะ งามๆนะก็เขียนกะ เลขสี่เลขใช่เลขหนึ่งนะ เลขสอง เลขสาม เลขสี่คือใหญ่กว่าหมู่
<laughs>
<laughs> เลขห้ามานี่
หาบ่เป็น
เอ้าบ่แม่นสิเขียนแบบนี้เบิ่ง
แค่ แค่
เฮ้ยโอ้ยแล้วโอ้ยแล้ว ใช้อันปึ้มอันคุณยายผากมาให้ในสิลูกจะไว้ใส่ไม่ไว้เก็บไว้ในแก๊สให้
ยัง ยังคุณยายยัง
คุณยายใจดีเด้ยายใจดีฝากมาให้ตอนนั้นได้ปึ้มหนังสือหนังสือไทยหั่นเด้ เขียนเลขหนึ่งจนฮอดร้อยฮอดนั่นนะเด้ เลขหนึ่งจนฮอด ร้อยนะ มีเบิดเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้าเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้าเลขสิบมันมีเบิด
ไปเอากันเด้อ
อยู่ลำแก๊สนุ่มเลิกเลิกโอเคไล่มาแล้วเนาะอีหล่าลืมสบายดีปะดุงเด้ย นุ่มมือสบายดีก่อน
สวัสดี
นุ่มมือบ่แม่นแบบนั้นว่างก่อนดุว่างก่อน
สวัสดี
หันหน้ามานำ
สวัสดี
โอ้ยยังซี่ละวะเด้เลขหนึ่งเลขสองฮะ
มาเดี๋ยว
อีหล่าโอ้ยหนามาพี่มาอมอนอมอน เขียนไปเลยเลขหนึ่งนะ เลขหนึ่งลาวบ่ ใช่ อืมเรียนนะบัดมื้อนี้วันเสาร์มื้ออื่นวันอาทิตย์
บ่ไปบ่
มื้ออื่น มื้ออื่น
บ่ไปบ่
มื้ออื่นบ่ไปลูก มื้อฮื้อผู้ไป
เย้
หยุดอีกมื้อนึงเอ้า นี่นะเลขสองนี่นะเพิ่นพาเขียนนี่นะนี่นะงามจับนี่นะเพิ่นเขียนลงมานี่ นะเขียนจุดมานี่เบิ่งดูเลขสองกับเลขหนึ่งกับเลขสองจะเขียนเป็นแนวกับเลขสามเลขเลขสามลูกเลขสามลูก เด็กงามๆไปเขียนกี่ได้แต่บงอกบงแงกอยู่ เขียนนะจะได้ให้สาวคู่ให้จับมิก สาวคู่ให้จับโซเขียนในกระดานเองได้เห็นบ่มื้อนั้นสาวคู่ให้เขียนกอไก่บ่ลูก อืม แล้วไปเขียนงามบัดนี้เยี่ยมเขียนตามซี่ได้ลูก
โอ้
โอ้
อุปะ
อุปะ เขียนเบิดซะลูกเลขสามนะแล้วก็มาเขียนเลขสี่ เขียนให้เลขสามเบิดแล้วก็มาให้ป้าลุงเบิ่งเด้อ ป้าลุงจะให้หมากหยังก็จะให้คะแนนเท่าไหร่ก็ สิบเต็มสิบบ่
แม่
แม่น <laughs> ไผเขียนงาม
เฮ็ดตัวนี้
แม่นงามลูกแต่ว่าตอนนี้คิดได้ไผเขียน
เอา
อืม เดี๋ยวจะให้สิบเต็มสิบบ่เฮ็ดอันลูกบ่เฮ็ดอันนะ
แต่ว่าทุบ เขียวมันต้องสีดำมันเขียวแมง
อืมเขียนเองคือเจ้าบ่ อืมมือได้พอเตียงมา น้องบิว
มีวันอาทิตย์พุธนี้
วันอาทิตย์ผู้ แม่นบ่ เจ้าเจ้าสั่งยังพอเตียงเจ้าให้พอเตียงชื่อยังมาให้ หืม
ไก่ เอฟ ซี
เอาไก่ เอฟ ซี อย่ามาพักนี้มาบาลุงจะเห็นหน้าเจ้านำมาดูเห็นแต่ผมผู้เจ้า
นี่หรอกแม่
อู้ ใช่ว่าให้ปรุงให้ปรุงเบิ่งอันนั้นคะแนนเจ้าน่ะให้สิบเต็มสิบน่ะ มันก็ได้แต่หมักแปดเด้นี่ เขียนก่อน แต่จะสั่งพอเตียงว่าให้พอเตียงชื่อยังมาให้วันวันเกิดนะ
เฮ้ย
หืมโมเมนต์ไก่อีหยังก็
ไก่
กับหยัง
ขอไก่
ก็ไก่ตื่นเช้า
บอกแม่
จะบอกพอเตียงยังที่มือมือมือพอเตียงสิไปเด้ วันพอเตียงสิไปนะ จะสั่งพอเตียงยัง
ไม่ใช่
บ่แม่น
พระเจ้าบอก
พิซซ่าบ่ บ่แม่นบ่หมักปุ่งเป่าวันเกิด
แม่น
หยัง
เอาเอาเอา
มันคือหยังเจ้าอยากได้นะ มันเป่า
คือติดใส่ผ้าติดใส่ผ้าให้มันงามสุดๆ
อืม <laughs> แบบไรมันงามนะ แบบไรมันงาม
มันก็งามดิ
อืมไปสิว่านั่นน่ะ เป่าบ่เป่าแล้วก็ติดใส่ผ้าบ่แล้วก็เฮ็ดเฮ็ดบ่ว่า Happy Birthday นะ บ่อยากได้นะ อืมคักบ่ อยู่ลาวบ่มีบ่ บ่มี บ่จัดเป็นหยังมันเกิดนะ เขียนไหมจ๊ะเขียนหนังสือเก่งๆไม่ว่าสิจัดสั่งเค้กให้ มื้อใดพอเตียงเจ้าสิมานะ
แม่เอ้ย ข้าวเขียนแนวเขียนอะไร
ได้คนเก่งเขียนงามบ่งามน่ะเด็กมันลูกเขียนตามรูปมันนี่เด้นี่เพิ่นบอกอยู่
เขียน
เขียนเลขสามหมดก่อนลูก
เขียนได้จี
น่ะเลยไปเลย อันนี้เป็นผาแหล่เพิ่นเด้อนี่นะนี่สร้างหาเดียว มันได้งามได้แต่ซ้ำนี่เนาะปลาดุกเลยตั้งแต่ น้องบิวดี้เกิด ตั้งแต่ซ้ำน้องจินี่ประมาณน้องจินี่เนี่ยปะจ๊ะ เบิ่งหูมัน <laughs> เบิ่งดู รูมันสิลมกับปั้นเลยนี่ มักแห้งไปโรงเรียนเอาไปน้ำไปใส่กับไปน้ำ มือนั่น มือน่าจะหายนะบิว มือน่าจะหายจะลืมผ่านะ <laughs> มันคักบอกนี่นะ อย่าเฮ็ดมันสิขาดนะฮะมึงห่วงจับนะฮะอย่าเฮ็ด บ่ เจ้าครูลืมเก็บใส่ถุงให้ดิ
นี่นี่
อืมหลบหมดแข้ง
ปลาลุง
<laughs> หลบหมดแข้งออกหลวง
นี่ป้าพิมพ์นี่
อืมนี่ป้า
ปังแน่
อืมป้าพิมพ์บ่ ใช้ผ้างามป้าแป้งให้เลยจ้ะ คือว่าผ้างามป้าแป้งนั่นเอาไปโรงเรียนได้บ่
บ่ไหล
หึ
บ่ไหล
เป็นหยังคือบ่ได้
อย่า
หึ เอาผ้าผ้ามันมีไหวบ่
อืม
เอาผ้าเด็ดๆนี่ไว้เฮือน เขียนนะลูกเขียนเนาะคนเก่งไม่ไหวเด้เนี่ย
เขียนได้ขาเจ้า
เลขสี่ก่อน
ชี้ได้ขาได้หกได้เจ็ดได้แปดได้เก้าสองสองเอ็ดสองสองสองสามสองสี่สองห้าสองหก
เจ็ด
สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สามสิบสามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสาม
อืม เก่ง
สามสิบสี่สามสิบห้าสามสิบหกสามสิบเจ็ดสามสิบแปดสามสิบเก้าสามสิบสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองสี่สิบสามสี่สิบสี่สี่สิบห้าสี่สิบ
อย่าปากน้องสิเทิร์นน้องสิเทิร์นน้องสิเทิร์น
เฮ้ย
น้องสิเทิร์น
ทำอะไรอยู่
ถ่ายคลิปอยู่ อืมหน้าผากน้องที่นั่น
แม่มาแม่
นี่ยัง
บอกเลย
โอ้เราเล็กได้แล้วเราเล็กเนาะยังเหลือแต่ ยังเหลือจักตัวจะเขียนบ่ได้นะ
เอองัวจะจอกจะเสือจะช่างนะ
จะเขียนยังบ่ได้บ่ตอนนั้นนะ
นายยังรอเล็กตัวตาเราทงเขาเขียนได้แล้ว
อ่ะลองดูจ้ะลองดูอ่ะ ลองดูอันว่า
บ้าเขียนได้เขียนไม่ได้
อ่ะ ลองดูเดี๋ยวยังยอยุงนะยอยุงแบบได้ยอยุงลาวนะ
น้องดาว
อืม ยอยุงคือยอยักษ์บ่บิว
<laughs>
<laughs> ฮะยอยุงเหมือนนี่คือยอยักษ์ภาษาไทยบ่ ยอยักษ์สิบ่ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ ใจยอยุง ยังรอเด็ก ทอทอทุ่งดู
ล้อเด็ก บ่แม่น ขอควาย
เขาควายนั่นคือเป็นแบบนี้ นี่น่ะเขาควายเดิน อันนั้นบ่แม่นอ่ะนะ คิดฮอดบ่พอเตียง
อยู่ห้อง พอเตียงมือใดเจ้าสีมาดูให้หาบ่บ่บ่เจ้านี่ นี่บ่ บ่เจ้า
ให้ดังๆเลยให้คิดฮอดพอเตียงบ่
น่าบ่เตียง มาไปไปเด้อบ่เตียง
มัน
ดูขี้หายหอดดิ ให้ไปก็ให้
ไม่ไปให้ยัง ให้คิดฮอดนะ
แค่นี้ก็ให้
อ๋อ
ให้หาพอเตียง
อ๋อ
แหม
<laughs> ไม่ไปให้คิดฮอดพ่อเตียงบ่ น้องบิวก็ให้คิดฮอดพ่อเตียงน้องจินี่ก็ให้คิดฮอดพ่อเตียงพ่อเตียงมาพี่ใบนี่เด้อบ่ อืมลูกสาวให้คิดฮอดแล้วอันนี้ คิดฮอดแห้งบ่ อืม ตุ้ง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  บอกเราดูค่ะบอกเราดูเราจะมามือใด บิว น่ะหนึ่งถึงร้อยนี่นะป้าลุง ให้เขียนนี่นะเนี่ย มีหอนเนี่ย เขียนชื่อนามสกุลโรงเรียนนี่นะโอ้ยมีคักแน่ น่ะ ฮอดฮอดเศร้าหัววิวฮอดเศร้าสามพี่น่ะ เศร้าสามเศร้าสี่ เศร้าห้าเศร้าหก
แม่จะเขียนบัด
อืมอืม
เขาเขาเขียนได้ไหม เขาบอกขี้ข้านได้
เออบ่ขี้ข้านก็เขียนดูอ่ะ
เขียนเริ่มต้นก่อนนี่
เริ่มต้นกันบ่ แม่นแน่เนาะบ่ต้อง
บอกเขียนเริ่มต้นตัวนี้
ฮะ บ่ได้เห็นว่าอันดับหนึ่งมาหาพี่แล้วว่าเพื่อจะไปเขียนรัดมัน
เขียนเริ่มต้นก่อนเอ้าก็ขาดไว้
เริ่มต้นน่ะคือหนึ่งลูก เริ่มต้นน่ะคือหนึ่งมาหาร้อย เขียนไม่ว่าบ่ขี้ข้าน ขี้ข้านคือเก่าไปไปว่ะ แม่นบ่ เด็กอย่างเด็กเก้า เก้าเก้าหนึ่งร้อย อืม อืม เก่งนาย แม่นบ่ น้องเจนนี่นอนรับปุ๋ยแล้วมีตู้ประตูยังอยู่นอกอยู่ เอาน้องเจนนี่เขานอนห้องอยู่นอกเพิ่นบ่นอนพี่น้อง นอนกะถาว่าเมื่อเว้นนี่นอนถึงนี่เนาะเมื่อเว้นนี่ตอนดื่มกับเอื้อยบิวก็นอนเว้นซับ นอนก็ตั้งแต่บ่ายโมงถึงฮอดสี่โมง นอนสามคนแม่ลูก น้องเจนนี่ก็นอนจน <laughs> นอนกอดนอนกอดเฮิงแน่ไว้พี่น้องเนาะ ถามว่าป้ายเพิ่นนอนนี่บ่ฮอดหานาทีตื่น นอนสามคนแม่ลูกแม่อ้วนลอยทายลง TikTok อยู่เห็นบ่บิว <laughs> นอนไม่ไหวนอนกอดเจ้าเห็นบ่ พอนอนกอดเจ้ายาแล้วมากอดน้องจินนี่ต่อ <laughs> ยังน่ะ
อือ
ตีไหมยัง อมหน้าตานมน่ะ แต่ก่อนน่ะป้าได้ตานมป้าได้บ่ หึ แต่ว่าไปโรงเรียนน่ะบ่ได้เอาไปแล้วป้าดูเงยเนาะแต่ว่าเพิ่นขอแต่ว่าตอนอยู่เฮือนนี่กับตอนนอน แม่นบ่ อยากดูเต้า แต่จริงสี่ปีเด้ อีหล่าใหญ่แล้วอีหล่าสี่ปีแล้วป้าลุงมาจะตามใจได้ว่ะ
ห้าปีแล้ว
อ่านยังไงแล้วห้าปีต้องปะเต้านุ่มบ่ดูดกินกล้องคือผู้สาวนี่คือผู้ใหญ่นี่ ไปโรงเรียนจังบ่อายหมู่เขียวจังบ่ฮัก ป้าลุงมาโบราณแล้วป้าลุงมา โอ้ยเฮ็ด นอนบ่บัดนี้ ไปสินอนจักโมง หืม สิบโมง เลิกแท้ มื้อใดจะร้องเพลงหาพ่อเตียงล่ะ ฮักเจ้าบ่จะร้องมื้อนั้นน่ะ บ่แม่น เพลงหยังก็จะร้องมื้อน่ะ
ฮักเจ้าแห้งเหรอ
บ่แม่นนะ
แม่ คือใช่ไหม
สายแน่นบ่ สายแน่นจังหน้าบ่ สองเฮาใส่กันในเด้อสิบ่
โอ้แม่
หืม หากันเด้อสิ
ทำกระดืนเลยนะ
หากันเริ่มนะ
ฮักเจ้าแห้งเด้อ
ออกก่อนเถอะออกก่อนตอนนั้น
แม่ เฮาเฮาลองแบบฮักเจ้าแห้งเด้อได้
โอ้ลองดูจ้ะ
ฮักเจ้าแห้งเด้อบ่จักเบาสิว่าความใดสิเปียกใจผ้าสิว่าน้อยไป จักสิเว้า ผ้าชื่อว่านะ
เออเก่ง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  ฮักไผ จะฮักไผ ฮะ จักว่าความฮัก ฮักไม่ไหวหรือฮักพอเตียง อุ้ย ตีแม่ยังสองคนด้วยป่ะ หักทุกคนเลยจ้ะ
ฮักเลยโอ
อืมหักได้หลายเลย ไปบ่ไปเที่ยว ไปเที่ยวนะงานธาตุพนมไปบ่ ไปเที่ยวงานธาตุพนมไปบ่ หืมจะไปหากินของแซ่บๆบ่ ไปหาช้อปปิ้งบ่ กินของไทย <laughs> หลายเนาะไปพี่น้องอู้แบบมีทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่
ไปเยอะจะใช้พอเตียง
เพิ่นขายมีแต่แนวแซ่บๆหืม
จะใช้พอเตียง ไปเยอะ จะใช้พอเตียง
นี่หยัง
จะใช้พอเตียง
อ่านโทรศัพท์โทรศัพท์โทรเลย
จะจะใช้พอเตียงดูไทย ดูกองเทพอ่ะ คือยังทันจะมาดู บ้านหยัง คือบอกมาเอา พอเตียงว่างก่อนได้
ตามโทรศัพท์แม่คลิปตอนรุดอันนี้ ได้วางได้ วางยังไวแท้น่ะ คุยรู้เรื่องหรอบ่ คุยว่าในไหน
โอเคจะบอกมา
ออกก่อนตะนุ่มบ่บ่เข้าใจ
โอเคจังหน่อยพอมา
แล้วบ่นะ หืม
เจ้าชื่อหยัง
ชื่อหยัง
พอเตียงบอก ชื่อเค้ก
บอกชื่อเค้ก
บอก
มันทันในฮอดดุมันทันในฮอดวันเกิดยังอีเหิงอยู่ นี่หามที่แปดหนึ่ง โอเคฉันว่าปลาลุงในคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพอกันคลิปหน้าเนาะขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาเป็นกำลังใจและ อ่าบวขามโฆษณา อ่ะสบายดีปลาลุงก่อนเฮ็ดลูกมันจะตกผ่าจะตกมาทับหัวนี่เฮ็ดไม่พับไปเลยอ่ะสบายดีก็นั่งน้องลูกนั่งน้อง
สบายดีหรือเปล่าลูก
โดยอานอนบัดนี้บ๊ายบายฝันดี